นี่ได้แล้วหนึ่งตัวนะครับ ไปเราไปซ่อนกันต่อนะครับ เป็นลูกสาดนะครับ เล็กคอนบุ้ม ส้มปลากัดนะครับ ซึ่งทีนี้ก็
ดำปื๊ด
มันเยอะนะครับ ก็เลยเอาไปสาดไว้ในโรงต้นปาล์มนะครับ ซึ่งทีนี้ก็ไม่ได้ไปหานาน ประมาณ 5 ปีได้ไม่ได้ไปหา ซึ่งกทีนี้ก็วันนี้ว่างก็เลยไปหานี่นะครับ ได้ตัวที่สองแล้วนะครับ วันนี้ เอาเราไปหาตัวต่อไปแล้วนะครับ ยังไม่ได้นะครับ เอาซ้อนซ้อนเข้าไปอ๋อได้แล้วครับหนึ่งตัวนะครับ เขียวปืดนะครับ ตัวนี้นะครับเขียวแกมเตนนะครับ เก็บใส่ตุ้งก่อน เป็นลูกสาดนะครับ ลูกสาด ไม่ใช่ลูกตองนะครับ เอาได้ลาหนึ่งตัวนะครับ ก็คือเวลาโซนก็คือบางทีไม่ได้ใต้คลิปนะครับ มาใต้ตอนแต่ว่าเพิ่งได้นะครับ ก็เลยมันไม่ค่อยต่อเนื่องนะครับ นี่นะครับ3ตัวแล้วนะครับ ตัวไม่ใหญ่แต่ใดนะครับ เอาได้ลานะครับ ตัวที่สี่นะครับ ตัวที่สี่ก็ได้มาแล้ว ก็คือโซนบางทีไปตาไม่ได้ กดบันทึกวิดีโอซึ่งมันก็เลย ไม่ต่อเนื่องนะครับ ตัวที่สี่เอาไปซ่อนให้เราครับ น้ำกุ้นตกนะครับ มันขึ้นลึกถึงลิงนะครับตึงนี้ก็มันก็เลยหายนะครับ บางโรงน้ำมันอยู่ลึกมันก็เลยหายากนะครับเอาตัวที่ย่ามาในแล้วนะครับ วันนี้ได้ไป8ตัวนะครับทั้งหมด8ตัว ใส่ตุ้งกับเลก่อนนะครับ ใช้ได้นะครับใช้ได้ไม่ได้มานานนะครับ งบเหมือนกันนะครับ นี่นะครับปอบโฟงนะครับโฟงจริงๆไว้ซ่อนกับมือนะครับซึ่งนี่ก็ไม่เจอตัวนะครับ ก็เลย จ่ายสกีนะครับ ตัก
ดำปื๊ด
นี่นะครับมาแล้วนะครับตัวนี้เกมเตนนะครับเกี้ยวนะครับ เกมเตน เพราะว่าหลังจากฝนตกนะครับน้ำมันขึ้นตึงที่นี่ปลามันขึ้นมากัดโฟงนะครับ มันก็เลยหายนะครับ บางโรงมันหายาก10 วาดโรงได้นะครับที่ราดไว้ บางทีก็เด็กหมานะครับเด็กมันตีหมา เตียนเม็ดนี่ครับ โซนต่อไปนะครับ นี่ใจตีนเหยียบนะครับปอบโฟงกันนะครับโฟงนี่มีโฟงนะครับ ได้แล้วนะครับ มากูเลยครับปูกับเมียครับเดี๋ยวเราติดตัวปูนะครับ เก็บใส่ตุ้งนะครับ ได้หลายตัวแล้วนะครับ นี่นะครับ พอมาที่มาถึงบ้านนะครับ เทใส่ขวดโหลนะครับ ได้ทั้งหมดแปดตัวนะครับ ใส่ขวดโหลเลย ตัวไม่ใหญ่นะครับ